นัชชา พี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์หิวจังเลยอ่ะ พี่พิมพ์อ่ะไม่อยากล้างจานแล้วพี่พิมพ์กินดีกว่านะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคงจะคิดว่านี่คือฟองน้ำใช่ไหมคะ แต่ผิดค่ะ นี่มันคือเค้กค่ะ ดุยดุยดุยไม่ใช่นะคะ นี่คือฟองน้ำเนี่ยแหละค่ะ แบบนี้คือที่เราวาดฝันไว้นะคะว่าพอเราทำเค้กแล้วมันจะต้องเหมือนฟองน้ำจริงๆเลย วันนี้เราจะมาทำอะไรคะแค่มูล
เราเราจะทำเค้กฟองน้ำแม่เห็นเขาทำกัน
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมีฟองด้วย มีฟอง มีน้ำยาล้างจานอะไรด้วยนะ ประดับตกแต่ง
เฮ้ย
เหมือนเป๊ะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกใครมาดู
นี่ จะหลอกใครก็มีคนเดียวอ่ะ
นะจ๊ะ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเตรียมส่วนผสมก่อน แล้วเค้กเราเนี่ยไม่ใช่เค้กแบบ butter ธรรมดานะ
แล้วเราต้อง
เราจะเป็นเค้กเลมอนด้วย
เอาเมลอนแทนได้ไหม
ไม่ได้ เพราะว่าสูตรต้นตำรับเขาทำอันนี้ก็ต้องทำอย่าไปดัดแปลงเดี๋ยวงง เอาตามก็เป๊ะ อ่ะทำตามแม่เลยไป
ทำเค้กเป็นผสมฟอง
มั่นใจไหมเนี่ยแคมูล
เตรียม
สบู่
ซ้อมยังซ้อมยัง
มั่นใจ ยังไม่ได้ซ้อมทำครั้งแรกแต่มั่นใจว่าได้เพราะว่าดูแล้วมันไม่ยากไข่สี่ฟองมันไม่ยาก
ฮะ ไม่ยาก
เดี๋ยวหุงเค้กออกมาเนี่ย แล้วก็จะเอามาตัด
หุง
เออเขาทำในหม้อหุงข้าวไง อ่ะ
อ๋อ
เร็วเข้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาไข่ไข่สี่ฟอง
ค่ะ
แยกไข่แดงและไข่ขาว แล้วเอาไข่ขาววางไว้ข้างๆก่อน
แต่เราใช้ทั้งคู่นะคะ
อ่า ใช้ทั้งคู่เอา
ไม่จริงใช้ไปเป็นสิบฟองเลย บอกความจริงมา
แยกแล้วมันเจ๊ง แยกแล้วมันเจ๊ง อ่ะ เสร็จแล้วน้ำตาลทรายสี่สิบกรัมค่ะตีให้เข้ากัน
อ๋อ อ๋อสี่สิบกรัม มาตีกันเลยค่ะ
ใส่น้ำเปล่า หกสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
ค่ะ ผิวเลมอนหนึ่งช้อนชา ผิวเลมอนก็คือเอาลูกเลมอนที่มันเหลืองๆอ่ะ มาขูดเฉพาะผิวเอาเฉพาะผิวมัน
แล้วก็
อ่า ใส่ลงไปอย่าเพิ่งตีนะคะ
อะไร ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันพืช หกสิบ มิลลิลิตร
หืมเยอะ
น้ำเลมอน สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมิลลิลิตร
อ่ะ ตีให้เข้ากันจนกระทั่งสีอ่อนลง เสร็จแล้วก็เอากลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไป
โห นึกว่าซีอิ๊ว
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วตีต่อนิดนึง ตีต่อให้เข้ากันนิดเดียวพอ เสร็จแล้วก็เอาแป้งเค้กมาร่อน หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ อ่ะ แล้วนี้ผงฟู เสร็จแล้วตอนนี้ไม่ต้องตีนะคะ
ผงฟูเท่าไหร่คะ
ใช้ ผงฟู หนึ่งจุดห้า ช้อนชาค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้คนเอานะคะ
ใช้คนเอาอย่าไปเอาที่คนปกติ
เอ้ยใช้อันนี้คนก็ได้นะคะ
อ่ะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะเอาไข่ขาวเมื่อกี้นี้ที่แยกไว้นะ
ค่ะมาตี
อ่า
มาใส่น้ำมะนาวแล้วก็ตีจนมันขึ้นฟองเอาแล้วหัวอีกอันหนึ่งเหรอคะนี่ค่ะ
เอาใส่หัวก่อนค่ะ ใช่ น้ำมะนาวนะคะ คั้นมาจากลูกมะนาวนะ อันนี้ไม่ใช่เลมอนเลยนะ เป็น เป็นไลม์มะนาวนะคะ
มะนาวเลย
หนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ตี ตอนที่ตีเนี่ยเราจะค่อยๆใส่น้ำตาล หกสิบ กรัม ใส่ไปทีละนิด ทีละนิด สามที โอเคไหมคะ
มาตีเลยนะคะ
ตี ตีอย่าเพิ่งแรง อ่า ใส่น้ำตาล ตีจนเป็นฟองแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งตั้งยอดนะพอมันเป็นฟองแล้วเราจะตักแบ่งไว้เพื่อเอามาทำฟองแบบเหมือนฟองเวลาล้างจานอะไรเงี้ยอ่ะเราจะตักแยกเอาไว้ประมาณสองช้อนนะคะเพราะว่าเอาไว้ตกแต่งหน้ามันหลังจากนั้นน้องพิมก็ตีต่อจนกระทั่งขึ้นยอดอ่อน
ก็ตีให้เป็น พื้นยอดอ่อน
หลังจากตีมาระยะหนึ่งตั้งยอดไหมคะ
ตั้งยอดอ่อนแล้วค่ะ
ไหนก็ไม่เห็นตั้งเลยลูกล้ม
นี่มันคือมันยอดอ่อนแล้วไงคะ
อ๋อยอดอ่อนมากๆอะเหรออ๋อโอเคตั้งละตั้งละ
แน่ใจหรือเปล่า
อ่ะ ได้อย่างเงี้ยแหละตั้งละเสร็จแล้ว
อย่างนี้แหละเรียกว่าตั้งยอดอ่อนแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่ไงเห็นไหมคะเนี่ย
เราก็เอาไอ้นี้นะคะมาใส่อันนี้นะคะส่วนไข่ขาวมาผสมกับส่วนไข่แดงแล้วก็คนให้เข้ากัน
ห้ามใช้เครื่องตีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คนคนให้เข้ากันเลย
เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกเป็น
ที่ใช้ทัพพีตีข้าวเฮ้ยทัพพี
หนึ่งส่วนสี่ส่วนกับสามส่วนสี่ส่วนใช่ไหมแบ่งผสมเป็นผสมสีดำกับผสมสีเขียว
ตักข้าว
เนี่ยเหรอเป็นสองสีเนี่ย
ดำกับเขียวจะให้กลายเป็นสีนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งผสมสีเหลืองหม้อหุงข้าวบ้านเราอ่ะมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าไอของที่เขาทำอ่ะฉะนั้นว่าเวลาใหญ่กว่าเวลาใส่ไปเดี๋ยวมันแบนไง
เอาเรามีหม้อหุงข้าวจิ๋วนะ
อันนี้เนี่ยไม่ได้ทีนี้ก็เลยจะใช้พิมพ์เอาพิมพ์เนี่ยวางลงไปในหม้อหุงข้าวเอาน้องพิมพ์เอาอันนี้แบ่งคนเข้ากันแล้วนะก็แบ่งออกมาอันนี้ให้ให้เป็นหนึ่งส่วนสี่ส่วนอันนี้ให้เหลือสามส่วนสี่อ่ะ
ฮะ ตอนนี้เรากำลังจะผสมสีเหลืองนะคะเท่านี้พอไหมคะ
ไม่มาซ่อมอ่ะ
ลองลองดูก่อน
ฮะพอคนแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลืองเลยค่ะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะแรงบันดาลใจ
โอเคโอเคร่วงไปหมดเลยมือมือเละเละเละ
นี่ขนาดหนูว่า
Oh my god
เกิดอะไรขึ้น
เขาเป็นโรคไม่ปิดสีไงแล้วเขาก็ไปปัดโดนแล้วมันแต
โอ้ my god
กเละมากเป็นเป็น
เด็กจิ๋ว
เดี๋ยวเกไปย้อมให้มันเป็นสีดำเลยนะเสียเลยเสื้อด้วยเสียดายเสื้อตัวนี้จังเรื่องใหญ่มากสีเข้าไปในร่องยาแนวเต็มเลยตอนนี้แล้วขาเขาอะล้างไม่ออกแล้วก็
เป็นลายสักไปเลย
เป็นลายแล้วที่เท้าอีกเนี่ยอ่ะเท้าแม่ก็มีอ่ะอ่ะอ่ะทำก่อนเอางงไปหมดละก็คือว่าเราเอาแม่พิมพ์มันมา
อ้าวหนูเพิ่งมาทำไม
มาแล้ว
ไหนจิ๋วมาดูขาสิ
เอาใส่กางเกงขาวมาอีกละ
ไหนออกไหมขา
ไม่ออกค่ะนี่เท้ามันซึมเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ลงไปนะคะอันนี้สีเขียวที่ผสมแล้ว
เขาบอกว่าหลังจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายอ่ะเราต้องใส่สีเขียวกับสีดำอีกเยอะเลยนะ
ใช่เสร็จแล้วก็เอาไปอบนะคะเป็นเวลาสิบนาทีก่อนสิบนาทีก่อน
จริงเหรอคะ อุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอะคะ
สิบนาทีแล้วค่ะ หยุดก่อนนะ อ่ะมันไม่หยุดอ่ะ มันไม่ยอมหยุด อ๋อ ต้องปิดตรงนี้ บึ้ม นี่ไง
ตกใจไหม
ใจหมดเลย
เป็นเค้กละ
เหมือนอ่ะ
เขาบอกว่าให้เอาไอ้นี้จิ้มลงไปก่อนไม่ใช่ข้างล่างเลยต้อง
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องอบก่อนลูก เดี๋ยวอบต่ออีก ยี่สิบห้า
อ๋อเข้าใจแล้ว
นาที อ่ะ เสร็จแล้วก็อบต่อ เป็นเวลาเขาบอกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วเดี๋ยวเราเช็คกันว่ามันสุกไหมด้วยไม้จิ้ม
ได้ค่ะ
อบไปครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ
โหดูกล้อง
้ย
ติดอยู่เลยอะค่ะ
ติด อ้าว โอ้ยังไม่สุกเลยอะค่ะ ยังนิ่มแป้นแหลนอยู่เลย
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเยอะน่าจะอีกสิบนาทีเลยอะ
โอ้โห
ได้แล้วนะคะ หลังจากอบไปนานมากจริงๆเขาให้อบสามสิบนาที เราอบไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
โอ้ my god
อ่ะ นี่
ต้องช่วยไหม
นี่ต้องลบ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 
อืมสีไม่เหมือนนะครับมุน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนละยี่ห้อกัน คนละยี่ห้อกัน
อ๋อ โอเคโอเค
เราต้องคว่ำมันใช่ไหม
เออ
มันติดนะออกมาสิจ๊ะ
มันหนาไปอะค่ะไอตรงสีเหลือง
ใช่ มันหนาไป
อุ้ยไม่สีเขียวมันบางอะครับมุน
โอ้ อ๋อ รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเฉือนสีเหลืองอ่ะ ให้มัน
โอ้ยแต่มันก็บางเท่านี้จริงๆนะคะ
ใช่ ให้มันบางกว่านี้
อืม
สีเหลืองเราเยอะเกินไป นี่ไง
เฮ้ยสวย
สวย เหมือนเลย เหมือนเลย
เทียบเทียบเทียบ
คนละยี่ห้อคนละยี่ห้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละยี่ห้อ คนละยี่ห้อ เดี๋ยวต้องทำการตกแต่งให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน ชิมก่อนเลยได้ไหม
อืม
อ่ะ
เนี่ยระยะไกลๆเหมือนเลยค่ะแต่ถ้ามาดูอย่างเงี้ยยังไงก็เค้ก
อร่อยเนี่ย
จริงเหรอ
หวานน้อยมาก
อร่อยไม่จิ๋วทำหน้างั้นน่ะ
เด็กๆไม่คน เด็กๆไม่ชอบเด็กๆเป็นคนไม่ชอบเค้ก
มันมีกลิ่นมะนาว
เมลอนอยู่แล้วค่ะ
มันมีกลิ่นมะนาว ไม่ชอบหรอก
มาค่ะเราจะมาตักฟองใส่กันเลยนะคะ
อ่ะ มันจะ เอา เอาด้านไหนดี
เฮ้ยดูแบบนี้เหมือนเลยครับมุน
เหมือนไงแบบ อ่ะ แค่นี้ยังไม่ต้องใส่ฟองก็เหมือนแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนฟองจริงมาก
เอ้ ย เฮ้
เฮ้ย
ย
ไปเอาช้อนมาทำเป็นน้ำเชื่อม
น้ำยาล้างจาน
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม คือน้ำยาล้างจานเนี่ย เราทำมาจริงๆเขาบอกให้ใช้น้ำผึ้งใช่ป่ะ
น้ำยาล้างจานจริง
ไม่ใช่น้ำยาล้างจานจริงๆเป็น
ๆล้อเล่น
เป็นไซรัป เอ่อ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเหลวอะ ไซรัปอะ แล้วเอา เอาสีเหลืองหยดไปจี๊ดหนึ่ง
อืมเหมือนเลย
อืม เหมือนเลย
สุดยอด
หรือไง
มันจะหยดตรงเนี้ย ให้มันแบบ เหมือนมันไหลลงมาอย่างงี้ไง เออ อย่างงี้ งี้ งี้ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ยิ่งใส่ฟองกับน้ำยาล้างจานลงไปแล้วนะคะนี่คือแบบโอ้โหสุดยอดเหมือนจริงแบบโอ้โหใช่เลยค่ะสุดยอด
อ่ะเทียบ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 อย่างนี้
อุ้ย เหมือนของจริงยิ่งกว่าของจริงอีกเหมือนกว่าตัวจริงอีก
ใช่เพราะว่ามันมีฟองมีน้ำยาล้างจาน
เหมือนของจริง
เหมือนกว่าตัวจริงอีก ไม่ใช่วันนี้เช้าแล้ว รอด้วย รอด้วย เดี๋ยวไม่ทัน
นัชชาลูก เขาไม่อยู่กันนะคะ
อ้าว อาบน้ำอยู่ข้างนอก เขาทำอะไรอยู่
อาบน้ำอยู่เหรอ
อาบเสร็จยัง
กำลังแปรงฟันอยู่เลยโป๊อยู่ค่ะ นัชชาเห็นไหมคะว่านี่คืออะไร
ล้างลาล้างจาน
เออพี่พิมพ์เขาจะ
ที่ล้างจานเห็นไหมมีฟองและมีน้ำยาล้างจานด้วยใช่ไหม
ชวน พี่พิมพ์เขาจะชวนนัชชาไปช่วยเขาล้างจานได้ไหม
มีฟองด้วยเนี่ย
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
ของป้ามันคือเค้ก
เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เค้ก
อันนี้ไม่ใช่เค้ก
มันเป็นสกอตไบรท์ล้างจาน ใช่ไหมอุ้ยจิ้มใหญ่เลย
นี่เห็นไหมสกอตไบรท์
ใช่ไหมสกอตไบรท์เปล่า
ใช่
อ่ะตกลงเป็นเค้กหรือเป็นสกอตไบรท์
ช็อกโกแลตบาย
เห็นไหมสกอตไบรท์
เออแล้วทำไมตอนแรกบอกเป็นเค้กอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวพี่พิมพาไปล้างจานปะไปกันปะไปล้างจานในห้องครัวเร็ว
ไปไปล้างในห้องครัว
วิดูสิป้าไก่ทำขนมไว้นี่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 นะชา
ไปล้างนี่ไปล้างในห้องครัวนี่
น้องนี่ มา
ว้าตายคว่ำ
นี่มีน้ำยาล้างจานสกอตไบรท์
พี่นัชชาดูนี่มีน้ำยาล้างจานด้วย
น้ำยาล้างจานเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า นัชชาพี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์หิวจังเลยอ่ะพี่พิมพ์อ่ะไม่อยากล้างจานแล้วพี่พิมพ์กินดีกว่านะ อืม
อ้าวพี่พิมพ์ทำไมกินสกอตไบรท์อ่ะ <laughs> เอานี่เล่นละครให้พี่ เดี๋ยว นัชชารู้เปล่ามันคืออะไร
เค้ก
ทำไมหนูรู้อ่ะหนูเคยเห็นมาก่อนใช่ไหมไม่งั้นหนูไม่รู้หรอกหนูเคยเห็นเปล่าบอกป้ากวางก่อน
เคย
เคยเห็นที่ไหนคะ
เห็นในห้องช่องคนอื่น
ช่องคนอื่น
อืม โอ้โห
นี่นัชชาผู้รอบรู้ YouTube หลอกเขาไม่ได้นะ
นั่นสินะ
เหมือนไหมพี่สา
เหมือนไอ้นี่เหรอ
สกอตไบรท์อะเหมือนไหม
เหมือนมากเลยนะ
เหมือนมากแม่ก็ว่าเหมือนมากยิ่งมองไกลๆนะยิ่งเหมือนเลยนะ
เห็นไหมคะ
ใช่ขนาด
อืมมีฟองมีน้ำยาล้างจานด้วย
ขนาดพี่สายยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นไอ้
ตอนแรกพี่สาไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้คิดว่าพิมพ์เอาไอ้สกอตไบรท์มา
ขึ้นมา
ถือว่าประสบความสำเร็จนิดนึงแล้วกันค่ะ
อย่าลืมไปชมความด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย